สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะคะกับ ReviewbyJeep นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บก็จะมารีวิวใครไม่ได้เลยนอกจากน้องถุงส้มที่อยู่ข้างๆจิ๊บตรงนี้นั่นเองค่ะ ถุงส้มที่อยู่ข้างจิ๊บก็คือแบรนด์หลุยส์นั่นเองค่ะทุกคน วันนี้นะคะจิ๊บก็จะมา unbox ให้กับเพื่อนๆดูกันค่ะว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างค่ะขอบอกก่อนเลยนะคะว่าปกติเท่าที่ทุกคนรู้กันเนี่ยจิ๊บก็จะเป็นแฟนตัวยงของ Chanel นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอยากจะเปลี่ยนแนวอยากจะเปลี่ยนสไตล์นะคะ อยากจะมาลองช็อปหลุยส์บ้าง ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไป unbox กันเลยนะคะ ว่าสินค้าที่จิ๊บสอยมาจะมีอะไรกันบ้างค่ะ ซึ่งภายในถุงนะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง กล่องนั่นเองค่ะทุกคน กล่องหนึ่งเป็นกล่องเล็กๆนะคะ แล้วก็อีกกล่องหนึงเป็นกล่องประมาณไซส์กลางๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าด้านในจะมีอะไรกันบ้าง เพิ่งเคยซื้อกระเป๋าหลุยส์ครั้งแรกเลยค่ะทุกคน ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากๆ เพราะว่า เอส เอ Shop หลุยส์เนี่ยค่อนข้างที่จะบริการดีมากๆค่ะ เราสามารถจับได้ลองได้โดยไม่ห่วงสินค้าเลยค่ะ แต่ต้องอยู่ในการบริการของ เอส เอ ที่ดูแลเราด้วยนะคะ นี่ค่ะกล่องเล็กเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มุ้งมิ้งน่ารักมากเลย เดี๋ยวจิ๊บจะ unbox ให้กับทุกคนดูกันเลยนะคะ กล่องหลุยนะคะเขามีความน่ารักมากเลยค่ะ จิ๊บชอบตรง detail รายละเอียดที่ว่าเหมือนเราดึงได้เป็นลิ้นชักออกมาแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย ทุกคนเห็นด้านในแล้วใช่ไหมคะ ก็อาจจะรู้แล้วนะคะว่าน้องคือตุ้มหูนั่นเองค่ะ ซึ่งจิ๊บนะคะชอบตุ้มหูมาก ชอบแบบชอบจริงๆค่ะทุกคน ไปช็อปไหนนะคะ ก็ต้องซื้อตุ้มหูเขาก่อนเลยอย่างแรกนะคะ นี่ค่ะด้านในกล่องนะคะ เขาก็จะให้มาเป็นถุงแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆเลย พอเราเปิดออกมาแล้วก็เทออกมานะคะ ก็จะเป็นตุ้มหูสองข้างของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะตุ้มหูคู่ที่จิ๊บได้จากช็อปนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูป แอล วี แบบนี้นั่นเองค่ะ จิ๊บคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดูมินิมอลแล้วก็ตอบโจทย์ในการแต่งตัวจิ๊บมากๆเลยค่ะ ซึ่งส่วนตัวจิ๊บนะคะจะชอบเป็นอะไหล่ rose gold หรือสีทองอยู่แล้วค่ะ เวลาที่เราแต่งตัวนะคะ ก็จะทำให้ลุคของเราเนี่ยดูหวานแล้วก็ดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นค่ะ หรือว่าเวลาจิ๊บแต่งตัวแบบแนว street นะคะ เช่นเสื้อยืดกางเกงยีน หรือว่าเสื้อ crop ไหมพรมนะคะ ก็จะทำให้ดูเก๋มีสไตล์อีกแบบหนึ่งด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตุ้มหูคู่นี้นะคะ เป็นคู่ที่เหมาะกับทุกลุคทุกสไตล์เลยค่ะ เพราะว่าเป็นคู่สัญลักษณ์ แอล วี มาตรฐานที่ควรจะมีติดบ้านไว้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ชอบแต่งตัวหวานมากๆ หวานจัดๆนะคะ หรือว่าออกแนวดู luxury ไปเลย แนะนำว่าให้เป็น แอล วี แบบนี้แต่ว่าแบบมีเพชรดีกว่าค่ะ จะได้ทำให้ลุคของเราเนี่ยดู luxury อีกขั้นหนึ่งด้วยค่ะ เดี๋ยวจิ๊บจะนำตุ้มหู แอล วี มาใส่ให้กับเพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าเวลาเราใส่ออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นลุคประมาณไหนค่ะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตถอดน้อง Chanel ที่ติดหูบ่อยๆเลยนะคะ จะเห็นได้ว่า Chanel เนี่ยซื้อมาก็คุ้มมากๆเลยค่ะ เวลาจิ๊บซื้อตุ้มหูที่ช็อปแบรนด์เนมนะคะ จิ๊บก็จะเลือกอย่างแรกเลยขอเป็นสัญลักษณ์ของตัวแบรนด์เนมตัวนั้นค่ะ เพราะเราสามารถใส่ได้ทุกลุคทุกสไตล์ พอเรามีสัญลักษณ์ของแบรนด์ตัวนั้นแล้ว เราก็สามารถขยับไปเป็นลวดลายต่างๆได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจิ๊บจะมาลอง แอล วี ให้กับทุกคนดูกันนะคะ ว่าเวลาเราใส่แล้วเนี่ยจะเป็นประมาณไหนค่ะ นี่ค่ะใส่ออกมาแล้วนะคะ ก็จะดูเป็นผู้หญิงหวานๆลุคหวานๆแบบนี้เลยค่ะ อยู่ที่การแต่งหน้าแล้วก็การแต่งตัวของเรานะคะ ใครอยากจะดูเท่นะคะ คู่นี้ก็เหมาะเหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกเลย อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ อย่างคู่นี้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแนวออกมินิมอลหรูๆเรียบๆนะคะ แบบไม่มีเพชรมันก็เลยจะไม่ทำให้ลุคเราเนี่ยดูหวานจนเกินไปนะคะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะใส่ออกงานก็แนะนำเป็นแบบมีเพชรไปเลยดีกว่าค่ะ แต่แบบนี้นะคะก็จะสามารถใส่ได้ทุกวันเลย สามารถใส่ไปทำงาน สามารถใส่ไปเที่ยวได้หมดเลยค่ะทุกคน พอใส่ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นลุคประมาณนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ จิ๊บขออนุญาต unbox กล่องต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะคะว่ากล่องนี้เนี่ยเขาจะมีอะไรอยู่ด้านใน กล่องนี้นะคะ เขาก็จะออกแบบมาเป็นแบบลิ้นชักอีกแล้วค่ะทุกคน ไม่ว่าจะกล่องเล็กกล่องใหญ่นะคะ สามารถเปิดด้านข้างได้หมดเลยค่ะ จิ๊บชอบ detail การออกแบบกล่องของเขานะคะ เพราะว่าอย่างของแบรนด์ต่างๆนะคะ ที่จิ๊บเคยซื้อมา มันจะเป็นกล่องแล้วก็ต้องเปิดข้างบนใช่ไหมคะทุกคน เวลาเราเรียงซ้อนกล่องซ้อนกล่องกันไปเยอะๆแล้วเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้ค่ะ เนื่องจากว่ามันสูงเกินไปจนไม่สามารถยกลงมาได้นั่นเองค่ะ พอเรามีกล่องหลุยแบบนี้แล้วนะคะ หากเราจะใช้ไอเทมไหนแล้วก็แค่ดึงออกมาเหมือนลิ้นชักนั่นเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องยกกล่องออกทั้งหมดนะคะทุกคน ซึ่งส่วนตัวจิ๊บรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ในการที่มีกล่องหลุยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันนะคะ ว่าด้านในเนี่ยจะเป็นอะไร ใช่แล้วค่ะทุกคนด้านในก็จะเป็นกระเป๋านั่นเองค่ะ ซึ่งใบนี้นะคะบอกก่อนเลยว่าเมื่อต้นปีเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกป้ายยากันเต็มไปหมดเต็มทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เห็นในกลุ่มป้ายยาก็จะต้องป้ายยากันต่อไปตามๆกันเลยค่ะ ซึ่งใบนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะนิยมในหมู่สาวๆอีกเช่นกันค่ะ เนื่องจากว่ากระเป๋าหลุยใบนี้นะคะ ไม่ได้เล็กและใหญ่จนเกินไปค่ะ เหมาะกับสาวออฟฟิศหรือว่านักเรียนนักศึกษาอย่างเรานะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมีเป็นถุงผ้าหุ้มมาให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าให้ด้วยค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยทุกคนเออเห็นแล้วใจสั่นมากๆ คือใบนี้นะคะจิ๊บบอกก่อนเลยว่าจิ๊บไม่ได้ตั้งใจไปซื้ออะไรที่หลุยเลยค่ะทุกคน เนื่องจากว่าตอนนั้นคุณพ่อจิ๊บนะคะ อยากจะไปซื้อกระเป๋าหลุยของผู้ชายค่ะ จิ๊บก็เลยลองเดินเข้าไปดูเล่นๆกับคุณพ่อดูนะคะ แต่ปรากฏว่าพนักงานหยิบรุ่นนี้มาให้ดูค่ะ ซึ่งส่วนตัวจิ๊บนะคะ ไม่ค่อยชอบสีอะไรที่มันเป็นสีดำๆอยู่แล้ว สีมืดๆอยู่แล้ว จิ๊บจะชอบเป็นสีแบบโทนอ่อนๆ สีครีม สีขาว สีชมพูแบบนี้นะคะ ซึ่ง เอส เอ เนี่ยก็รู้ใจจิ๊บมากเลยค่ะ ก็เลยได้หยิบใบนี้มาให้จิ๊บดูนะคะ ซึ่งเป็นใบทรงเดียวกับที่จิ๊บหาอยู่เลยค่ะ เพราะว่าลุคประจำวันของจิ๊บนะคะ บางทีจิ๊บก็ไม่ได้อยากจะสะพายอะไรดูเวอร์วังอลังการนะคะ อยากจะแค่สะพายไหล่แล้วก็หนีบไว้ หรือว่าเวลาไปเที่ยวไปกินข้าวกับเพื่อนข้างนอกนะคะ ก็อยากจะได้ใบที่แบบถือแล้วแล้วก็ออกจากบ้านได้เลย หรือว่าเบาสบายสะดวกเล็กกระทัดรัดนั่นเองค่ะ ซึ่งใบนี้นะคะก็บอกเลยว่าตอบโจทย์จิ๊บมากๆเลยค่ะ เพราะนอกจากจะเล็กแล้วนะคะ ก็ยังกระทัดรัดสะดวกสามารถหิ้วไปได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะลองใส่สายให้เพื่อนๆดูนะคะ ใบนี้เนี่ยเขามีทั้งสายหนังนะคะ สายหนังเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นสายโซ่ สายโซ่เขาก็จะให้อยู่ในถุงแบบนี้ค่ะ เพราะว่าการขูดกระเป๋านะคะ วันไหนที่เราอยากจะใช้สายโซ่นะคะ ก็สามารถใช้สายโซ่ต่อกับแบบนี้ได้เลยค่ะ สายหนังนะคะ เขาสามารถปรับความยาวได้ด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเวลาใส่สายออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย มีความน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน เราสามารถแงบติดตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งสายหนังเนี่ยเขาจะมีสองชั้น เราสามารถทำเป็นแบบสะพาย cross body ก็ได้นะคะทุกคน ค่อนข้างที่จะใช้งานได้หลากหลายมากๆเลย หากเพื่อนๆรู้สึกว่าสายมันเยอะเกินไปไหมทั้งหนังทั้งโซ่ ก็สามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยค่ะ เราสามารถถอดแล้วก็เก็บไว้ที่บ้านได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใส่แค่สายโซ่ได้ด้วยค่ะทุกคน ดูมีความแบบหวานละมุนนะคะ ชอบมากๆเลย ส่วนตัวจิ๊บเนี่ยรู้สึกว่าไอเทมนี้นะคะ นอกจากจะสวยแล้ว เพราะว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยมันอยู่ที่หนังปั๊มค่ะทุกคน หนังปั๊มก็จะสวยมากๆอยู่แล้วนะคะ บวกกับเป็นสีครีมครีมอ่อนๆอีก ดูสวยแล้วก็ลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ นอกจากจะ detail ความสวยแบบนี้นะคะ ยังสามารถใช้งานได้ถึง สาม แบบก็คือสายโซ่สายหนัง จะหนีบก็ได้ จะ cross body ก็ได้ หรือว่าบางคนนะคะไม่ชอบถือ ไม่ชอบสะพายเลย ก็สามารถถอดสายเนี่ยถือเป็นคลัชก็ได้ค่ะทุกคน เป็นการใช้งานที่มีความสะดวกและหลากหลายมากเลยค่ะ เดี๋ยวจิ๊บจะมาลองรีวิวกระเป๋าโดยใส่ ไอโฟน สิบสาม ของจิ๊บกันดูเลยนะคะ ว่าจะใส่พอไหมทุกคน อาจจะต้องใส่แบบด้านก้นแบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ด้านหัวตามค่ะ ก็จะใส่ได้พอดีเลยค่ะทุกคน แล้วก็ด้านในเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือนะคะ สามารถใส่ลิปสติกได้อีกแท่งหนึ่งใส่กุญแจรถได้นะคะ ก็จะได้ประมาณ สองสาม item นะคะ เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบางนะคะทำให้เราสามารถจุอะไรได้ไม่เยอะสำหรับวันที่เราเนี่ยอยากจะไปไหนในวันสบายๆพกของไม่เยอะมากนะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ นอกจากรีวิวแล้วนะคะ ก็จะมาขอป้ายยาด้วยค่ะทุกคน รุ่นนี้เนี่ยเขาดีจริงๆนะคะ จิ๊บลองใช้แล้วเหมาะกับลุคหวานๆของจิ๊บมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปรีวิวแล้วก็ unbox คลิปนี้ จิ๊บหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลากันไปก่อน หากใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จิ๊บได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย